แมงวันนี้มีตัวเดียวนี่บินไปบินมา กราบสวัสดีครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มากินซอยจุ๊นำกันครับ เสือฮ้องไห้ครับ นี่กับแจ่วขี้เพี้ยนี่ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันมา เสือฮ้องไห้มื้อนี้ มา แมงวันมีตัวเดียวนี่ บินไปบินมาอยู่นี่ จับบ่ได้อยู่ มาครับมา แจ่วขี้เพี้ยแบบเข้มข้น เข้มข้น ซอยจุ๊เสือฮ้องไห้ แซ่บคักเลย แซ่บสุดยอดเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด โดนได้กินเนาะ ผมบ่ได้จัดซอยจุ๊โดนเลยนะครับ ผักมีหลายอย่าง เอาแต่มื้อนี้ฮอดมื้ออื่นยังบ่แล้วอยู่ ยังบ่เบิดอยู่ หลายคักหลาย ชนิดแรกสะเดา เอาสะเดาออกก่อน กินอย่างละคำพอ เบิ่งอย่างต่อไปมีผักหยัง เว้าหลายบ่ได้ เสือฮ้องไห้นี่ เพราะมันต้องใช้เวลาหย่ำหลายคัก ถ้ามัวแต่เว้าอยู่นี่ เว้ย เป็นชั่วโมงก็บ่ถ่าย ถ่ายคลิปบ่แล้ว เวลาหย่ำ มันแตกพรวดๆ ในปาก สุดยอดเลย บ่อยากกินผัก บ่อยากกินข้าวปุ้น อยากหย่ำแต่เนี่ย แล้วสิเสียรสชาติ มาเบิ่งผักชนิดต่อไป ผักที่ผมไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่มันติดมา มันติดมากับอันนี้ ผมว่าซื้อยอดมะกอก ยอดหมุย กินกับนมจีน คนใต้มักกินกับนมจีนนมเส้นนะ ยอดหมุยนะ มันหอม หอมแบบฉุนๆนะ หอมแฮงมาก ผมขี่รถมา คือบ่ได้ซื้อยอดหมุยมา มันก็ติดรถมา พอที่ไอ้มันมัดมานำกันจะ <laughs> บ่กินแล้วครับนะ ยอดหมุย กลิ่นมันฉุนแฮงอีหลีนะ อันที่สอง ยอดมะกอก อ่อนๆ เบิ่ง อ่อนครับ สดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ยังบ่เบิด ชนิดต่อไป ยอดผักเม็ก นี่แหละแนวผมมัก ยอดผักเม็ก กินกับลาบปลาป่นปลา แซ่บ ที่บ่อยากกินพร้อมข้าว มันสิเสียรสชาติ ผักอย่างต่อไป ยอดมันปู เหี่ยวแล้วแหละ เก็บมาแดดมันฮ้อนเท่าไหร่ อันนี้เก็บมาบ่ได้ซื้อ แดดมันฮ้อน เหี่ยวเบิดแล้ว ยอดมันปูสรรพคุณครอบจักรวาลนะครับ อันเก็บมาสดๆ จากสวน หมดทุกอย่างแล้ว บอกหมดทุกอย่างแล้ว ที่มักมีหลายอย่างเนี่ย โอ้ แซ่บคักหลายพี่น้องเอ้ย โดนๆ กินเทื่อ โดนๆ ฟ้า <laughs> ห่างอาทิตย์หนึ่งก็ว่าโดนได้ผม ปกติต้องกินทุกอาทิตย์แต่ไปซอยจุ๊นี่ ยำแบบว่าตั้งใจเลยนะเว้ย มันแซ่บครับ ถ้ายำแล้วมันแตกในปาก แตกในปากนะ มันมันดี ต่างจากเฮากินเนื้อธรรมดา นี่คือคุณลักษณะพิเศษของเสือร้องไห้ โอ้ย เบิ่ง นี่แหละ มัน ไอ้ที่ขาวๆ เนี่ย มันเป็นมันมัน เนี่ย ตัวนี้แหละ สุดแซ่บ แซ่บคักหลาย หย่ำแต่ฝั่งเดียวหลาย ปวดกรามเด้อบัดนี้ แต่ว่าหย่ำอีกฝั่งผมว่ามันบ่แซ่บนะ เฮาติดฝั่งขวาแล้ว พอไปหย่ำฝั่งซ้ายก็หย่ำได้อยู่ แต่มันรู้สึกว่ามันบ่แซ่บคือฝั่งขวา <laughs> เป็นคือกันบ่ครับ เฮ็ดงานคือกัน ยกของยกนั่น ฝั่งซ้ายก็ยกได้อยู่ แต่หากบ่ถนัดคือฝั่งขวา แล้วไป คนเฮานะ ตอนสุดท้าย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณกำลังใจ จะพบผมใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ มันตอนใหญ่ ต้องใช้เวลายำโดน